ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ทรงอัญเชิญพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับสู่สยาม หลังจากเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ณ ประเทศอังกฤษ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ทรงจัดการพระบรมศพอย่างเรียบง่าย แปด ปีต่อมา รัฐบาลได้กราบบังคมทูลขอพระราชทานให้ทรงอัญเชิญพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับสู่สยาม สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีทรงอัญเชิญพระบรมอัฐิเสด็จพระราชดำเนินโดยเรือวิลเลียมไรส์ถึงเกาะสิงคโปร์ แล้วคณะผู้แทนของรัฐบาลมารับเสด็จอัญเชิญสู่เรือภาณุรังสีถึงเกาะสีชัง เจ้าพนักงานภูษามาลาอัญเชิญพระบรมอัฐิประดิษฐานในพระโกศพระบรมอัฐิ จากนั้นเรือรบหลวงแม่กลองแห่งราชนาวีไทยอัญเชิญพระบรมอัฐิถึงท่าราชวรดิตมีขบวนพยุหยาตราอัญเชิญเข้าสู่พระบรมมหาราชวัง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีทักษิณานุปทานอุทิศถวายตามราชประเพณีแล้วอัญเชิญพระโกศพระบรมอัฐิขึ้นประดิษฐานณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทและอัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารไปประดิษฐานในพระพุทธบัลลังก์พระพุทธอังคีรสณพระอุโบสถวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง